อยู่ตรงนี้อยากให้รู้ มิวสิกกี้ อยากจะรู้เวลาที่ใกล้เธอจะเป็นอย่างไรผู้ชายที่กล้ามโตถ้าได้จับ คนจะจี๊ดจี๊ดขึ้นในหวั่นไหวในใจแล้วสิเอออยากจะรู้ว่าคนที่แข็งแรงจะอบอุ่นไหมผู้ชายที่กล้ามโตที่ตัวใหญ่ จะทำให้ใจมันเต้นจังจังอยากร้องดังๆว่ากล้ามเธอนั้นเซ็กซี่ไม่เบา ถือกระเป๋าให้หน่อยนะ
ยินดีด้วยครับน้องแพนเค้กนะครับ มาโชว์ตรงนี้นิดนึงก็เราก็คิดกันมาตลอดนะครับในฐานะ Official ว่าถ้าสมมติว่าจะมีเพลงโซโล่คนต่อไปนี่จะเป็นใครดี ผมคิดว่าแพนเค้กเหมาะสมทุกมงกับสิ่งที่ควรที่จะได้รับนะครับผมอ่ะลองพูดขอความรู้สึกสักนิดนึงเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ครับที่ได้รับเป็นยังไงบ้างครับ
ว้าวตื่นเต้นมากเลยค่ะ คือแบบว่า คือหนูว่า คือหนูชอบเพลงนี้มาก แล้วก็แบบว่าอยากได้มันมากๆ แล้วแบบว่า วันนี้มันก็มาถึงแล้ว หนูได้เพลงนี้มาแล้ว แล้วก็หนูอยากจะฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วย เพราะว่าครั้งนี้ก็ใหม่สำหรับหนูมากๆ เพราะว่าหนูก็อยู่คนเดียวในเพลงนี้ ก็ฝากแฟนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ หนูจะทำออกมาให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
ครับ ก็เป็นโปรเจกต์ที่อาจจะฝากแฟนๆทุกคนที่รอติดตามกันดูนะแต่แน่นอนภายในปีนี้แน่นอนจะเป็นช่วงไหนก็เดี๋ยวจะคงจะต้องดูไทม์ไลน์อีกทีหนึ่งแต่เป็นโปรเจกต์ที่คิดว่าเหมาะสมในทุกองค์ทุกมงแล้วก็ได้น้องได้พิสูจน์ในหลายบทบาทด้วยกันไม่ว่าจะการเป็น center เพลง ตัว Color Convince เขาแสดงความ ความมืออาชีพในเชิงของการทำงาน และพิสูจน์หลาย ๆ อย่างจากความรักในการที่เป็นไอดอลนี้มาตลอด ก็ยินดีได้ทำโปรเจกต์นี้ให้กับแพนเค้กนะครับ แล้วก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ทำให้แพนเค้กมีความสุข กับ เพลงแล้วสิ่งที่ตัวเองชอบด้วยครับ ยินดีด้วยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอเค ก็วันนี้ประมาณนี้ น่าจะพอแล้วเนอะพอแล้ว น่าจะพอแล้ว ก็เป็นโปรเจกต์ประมาณนี้ยินดีทั้ง 8 คนด้วยนะครับ ยินดีพร้อมกับ น้องแพนเค้กแล้วก็ยินดีทั้งทีมผู้ชนะ แล้วก็ทีมที่ ได้คะแนนน้อยแต่ไม่เป็นไรคุณได้ความสามัคคีแล้วก็ได้พลังได้พิสูจน์อะไรหลาย ๆ อย่างให้กับแฟนคลับเห็นว่าคุณยังมีพลังในการทำงานอย่างอื่นได้อีกตั้งหลายอย่างนะครับ ยินดีกับทุก ๆ คนมากขอบคุณมากนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาก่อนขอมอบเวทีนี้ให้กับน้อง ๆ กลับเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ